ใช่ครับ
อันนี้คือเลขฉีกแนวนะ
อืม
ผมถอดจากอาจารย์แม่ละ มันก็อยู่กันนี้เราไม่ได้ไปคิดอะไรมากหรอก
อืม
คือถูกไม่ถูกไม่รู้อาจจะเอียงไม่เอียงไม่รู้ อันนี้เลขเป้า
ไม่
อันนี้กรณี ตัวเก่าไม่มานะ ถ้าตัวเก่าไม่มานี่ผมมองข้ามช็อตไปเลย งวดที่แล้วผมก็ดูตัวนี้นะ
อ่า แต่มันข้ามอ่ะ
ผมก็เล็งที่ไปที่สามเก้าหนึ่งแต่ว่าเลขเขาไม่เคลื่อน
ใช่
ไม่รู้ว่านี้เขาจะเคลื่อนถึงหรือเปล่า
ถ้าเคลื่อนไม่ถึงก็จะอยู่
แค่ เจ็ดสองสี่
ก็จำได้ไหมท่านผู้ชมนี่คือ คิดเกินเขาไปช็อตนึงอ่ะ
ผมจะคิดเกินเขาไปบรรทัดหนึ่ง
อืมแต่ครั้นี้ย้อนกลับมาแล้ว
จะให้ดูนะ
นึกภาพออกไหม
งวดที่แล้วผมก็คิดนะสามเก้าหนึ่ง
เออ อ่า
แต่เลขเขาเคลื่อนไม่ไกลอ่ะเขาเลือกแปดเจ็ดสองยังไม่เคลื่อนอ่ะ
ได้
แต่แต่ถ้างวดนี้เขาเคลื่อนมาก็น่าจะเข้าเป้า
สามเก้าหนึ่ง
เพราะที่ยืนยันได้เพราะว่าคนสิบเก้าคนนะ
อ่า
แต่คงไม่ออกตรงอ่ะน่าจะพลิกกลับเป็นเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เพราะว่าปีที่แล้วเลขละเมอผมมันจะเจ็ดสองห้าคือตัวเก่าอ่ะ
แต่
โอ้ละเมอด้วย
คิดว่ามีเบิ้ลไหมถ้าหลุดจากนี้คือจะเป็นเบิ้ลนะผมบอก เบิ้ลจะเป็นเบิ้ลล่างด้วย
อืม
แล้วก็บนจะเบิ้ลหน้าถ้าเป็นหลุดจากสไตล์ตัวเก่ามาสองตัวนะหวยก็จะเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าเราเอาเจ็ดแปดเราจะเอาอะไรใส่อีกตัวหนึ่งแบบนี้หวยจะเป็นลักษณะนี้ เจ็ดสองแล้วเราอะไรใส่แต่ผมเบื้องต้นผมใส่สี่ คือวันเกิดหรือเจ็ดสองห้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดสองหก ได้ สองแปดอันนี้คือหวยสไตล์ที่คนอยากคุยผมจะชี้นำว่ามัน
อ๋อ
มีเปอร์เซ็นต์ที่ตัวเก่าจะมาสองตัว แต่ตามหลักการอย่างน้อยมาหนึ่งตัวแบบนี้สามเจ็ดหก สามเจ็ดหกอ๋อเลขเลขเลขแปดเจ็ดหกสามผมเขียนไม่เต็มนั่นนี่ แล้วอีอะไรตัวหนึ่งสามหกหรือเปล่าจำไม่ได้
ไม่ข้างบน ข้างบนลุงก็เขียนอยู่ลางๆอยู่ว่าแปดเจ็ด
แปดเจ็ดด้านบน
อันนี้คือ มา
แปดเจ็ดหรือสามเจ็ด
แปดกับแปดกับสามตัวนึง
ยังไม่เต็ม ยังไม่เต็ม
แปดสามตัวเดียวกันเนาะ
อ๋อขอขอเอ
เอฟเอฟซ่อนไว้นั่นเหรอ
ขอออกกำลังกายใช่ไหมเบื้องต้นนะ นั่นมีอยู่กลุ่ม เพราะเลขตัวนี้เขาจะชอบเอาตัวเก่ามาเราต้องเอาเลขเจ็ดมั้ง ล่างก็น่าจะเลขสองนะตามหลักอ่ะ ซื้อรองเท้าเตะหงายเบิ้ลโอ้สิบเอ็ดทำเออนี่เลขทำไมผมโชว์เมื่อกี้เลขสิบเอ็ดเนาะ นี่นะผมโชว์ทำไม คือบางครั้งนะหวย ถ้าผมดูสไตล์ ครั้งสุดท้ายของสองหามสองอะ สองท้ายสองท้ายไปนี้ บางครั้งงวดนี้ล่างอาจจะเป็น มีเบิ้ลนะมีเบิ้ลถ้าออกสองสองก็จบไป แต่ตามทั้ง ตามที่ผมหามานี่ ถ้าเป็น หวยเบิ้ลหน้า หรือเบิ้ลอะไรมันจะเป็นเป็นลักษณะมีเบิ้ลนะ แปดหนึ่งหนึ่งอะเห็นไหมที่ผมมองตรงนี้แปดหนึ่งหนึ่ง คือหนึ่งหนึ่งตัวนี้มีเปอร์เซ็นต์ออกเยอะนะครับ นะครับลองดูนะเบิ้ลเบิ้ลตัวหนึ่งหนึ่งน่าคิดน่าคิด
เบิ้ลเบิ้ลตัวหนึ่งเอาแล้วเนาะ เอาล่าง
ตาเจอหนึ่งหนึ่งนี่ถ้าตัวเก่ามาสองตัวนะไม่น่ายากอะผมก็กลัวจะเป็นอยู่ในกรอบเดิมอะ ถ้าตัวเก่ามานะผมว่าเจ็ดสองสี่นี้ได้ หรือจะข้ามไปเจ็ดสองห้ากลุ่มนี้ได้นี่อยู่ประมาณนี้นะ ผมกำลังถอดรหัสอยู่ตรงนี้อยู่ถ้าก็ถ้าเขาหลุดหลุดคือเอาเลขล่างเอาตัวเก่ามาบนเขาเปลี่ยนนะ ก็ ที่จะไปได้คือเก้าหนึ่ง เก้าหนึ่งได้ ผมจะไล่ให้ดูเลขหลักสิบมาเนอะ
สแกน
ศูนย์หนึ่งเปล่าน้องวันนี้ถามว่าเอียงไหม
ได้ครับ
อะไรนะหกเจ็ดศูนย์
ครับ
ก็กันไว้ก็ได้นะเอียงแต่ว่าผมว่า ถ้าตัวเก่ามา ตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นเก้าเจ็ดนึงก็พอได้อยู่
นายวิชา ภูเพียง
เนาะ
ครับ
ล่างเก้าสองได้ไหมได้ได้นะครับสองเก้าเก้าสองตัวเก่ามาสองตัวนะ
อืม
ตบท้ายด้วยเลขสี่คือตรงที่มือเขาอะ ถ้าจะออกเจ็ดสองห้าก็เลขละมือผมมาออกอีกอะ แต่ถ้าหลุดจากตัวนี้ผมจะมองไปที่ มันมีตัวหลักอีกไม่กี่ตัวนะเพราะว่าผมพยายามดูอยู่
เจ็ด
แต่นะเบื้องต้นผมก็ชอบสองสี่อะสองสี่ สองสี่สองห้าวันเกิดผมนี่ละเอา ชิงออกก่อนก็ได้ เหมือนกัน
ที่หลักสิบนี่คืออะไรลุง
หลักสิบปกติเขาเดินไปอ่ะ ถามว่าเขาจะถ้าเขาทำเจ็ดอีกรอบอาจจะเป็นเจ็ดอีกรอบก็ได้แบบเนี้ย ที่เราดูอะตามสไตล์เขาอะ
ครับ อืม
เพราะผมไปดูหลายอย่างอยู่ทีนี้ ทุกครั้งทุกทุกครั้งที่หวยเวียนมาตรงนี้เขาจะไม่หนีจาก จากแถบนี้เราพยายามถอดรหัสตรงนี้ให้ได้อะ ไม่ว่าจะเริ่มจาก เก้าศูนย์สามเนาะ แล้วก็ศูนย์หนึ่งเก้าเห็นไหมศูนย์หนึ่งเก้า เก้าศูนย์สามแล้วศูนย์หนึ่งเก้าแล้วเมื่อกี้อะไรออก สองเจ็ดสองก็อยู่ตรงนี้แปดเจ็ดสองก็อยู่ตรงนี้
เจ็ดสองสี่ก็อยู่ตรงนี้
เจ็ดสองสี่ก็อยู่ตรงนี้ เห็นไหมเจ็ดสองสี่ก็อยู่ตรงนี้
อืม
เมื่อกี้ออกอะไรนะแปดแปดเจ็ดสองใช่ไหม
แปดเจ็ดสอง
ถ้าเกิดไปออกเลขละเมอเราอีกงงเลยนั่น
เอาเจ็ดสองมาสองตัวเลยเหรอ
เจ็ดสองห้า ถ้ามา
อันนี้มันเจ็ด
มาสองตัวเราจะเปลี่ยนหลักร้อยก็ได้นะสองสี่เปลี่ยนหลักร้อยตัวอื่นก็ได้
อ๋อครับ
คือผมก็ไม่ได้ห้ามเป็นแปดสองสี่ก็ได้แล้วแต่
ครับ
อันนี้ผมว่าตัวนี้จะแม่นที่สุดนะตามที่ผม ผมคิดคือแต่ว่าเพียงแต่เราถอดรหัสให้ได้ตรงนี้ ถือว่าแม่นมากนะตรงนี้ คือผมยังชอบกรอบเก่าอยู่
อืม
เก้าแปดสอง เราลองดูได้ได้อยู่ถือว่าอยู่ในกลุ่มอยู่ พอปีหกห้าเจ็ดมาเจ็ดงวด ก็ไม่รู้ว่าหวยงวดนี้ออกหนึ่งเจ็ดสองปีซ้อนแล้ว นี่ใส่ถ้าถ้าก็เปลี่ยนตัวใหม่นะ มันก็จะเริ่มมาสูตรนี้แล้วก็ออกข้างข้างกรอบนิดหน่อย แค่นั้นนะส่วนมาก จับเอาบริเวณนี้ผมว่ามีเปอร์เซ็นต์ถูกอะนะ แต่แถบนี้นี่ จะมีสูตรของเขาอยู่นี่อยู่บริเวณนี้ มีเปอร์เซ็นต์ถูกนะ ใครฝันอะไรก็ไปจับใส่ประเด็นแถบนี้ผมว่ามีเปอร์เซ็นต์ถูกมาก นอกจาก เรามาดูแล้วเลขล่างเขาจะซ้อนกันซ้อนแผนกันมาอยู่ใกล้ๆ เห็นไหมตัวเบิ้ลตัวนี้ระวังเลขล่าง หนึ่งหนึ่งใครซื้อหนึ่งหนึ่งก็ต้องซื้อเจ็ดเจ็ดด้วยนะมันตัวเดียวกันนะ ผมบอกไปได้แค่นี้อะเดี๋ยวผมจะเขียนอะไรค่อยว่ากันอีก คือถ้าไม่รู้เราก็ไม่อยากเขียนนะมันจะพากันเสียตังค์เยอะ นะครับ
ใช่ครับ
อันนี้คือเลขฉีกแนวนะ
อืม
ผมถอดจากอาจารย์แม่ละ มันก็อยู่กันนี้เราไม่ได้ไปคิดอะไรมากหรอก
อืม
คือถูกไม่ถูกไม่รู้อาจจะเอียงไม่เอียงไม่รู้ อันนี้เลขเป้า
นี่
อันนี้กรณี ตัวเก่าไม่มานะ ถ้าตัวเก่าไม่มานี่ผมมองข้ามช็อตไปเลย งวดที่แล้วผมก็ดูตัวนี้นะ
อ่า แต่มันข้ามอ่ะ
ผมก็เล็งที่ไปที่สามเก้าหนึ่งแต่ว่าเลขเขาไม่เคลื่อน
ใช่
ไม่รู้ว่านี้เขาจะเคลื่อนถึงหรือเปล่า
ถ้าเคลื่อนไม่ถึงก็อาจจะอยู่
แค่ เจ็ดสองสี่
ก็จำได้ไหมท่านผู้ชมนี่คือ คิดเกินเขาไปช็อตนึงอ่ะ
ผมจะคิดเกินเขาไปบรรทัดหนึ่ง
อืมแต่ครั้นี้ย้อนกลับมาแล้ว
จะให้ดูนะ
นึกภาพออกไหม
เมื่อที่แล้วผมก็คิดนะสามเก้าหนึ่ง
เออ อ่า
แต่เลขเขาเคลื่อนไม่ไกลอ่ะเขาเลือกแปดเจ็ดสองยังไม่เคลื่อนอ่ะ
ได้
แต่แต่ถ้างวดนี้เขาเคลื่อนมาก็น่าจะเข้าเป้า
สามเก้าหนึ่ง
เพราะที่ยืนยันได้เพราะว่าคนสิบเก้าคนนะ
อ่า
แต่คงไม่ออกตรงอ่ะน่าจะพลิกกลับเป็นเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เพราะว่าปีที่แล้วเขาออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดมาสองปีซ้อน เขาจะเอาหนึ่งมาหรือจะไปเอาของตัวปีที่แล้วใช่ไหม
ครับ
มาหนึ่งมาหนึ่งมาสองตัวหรือตัวเดียวคือเอาหนึ่งมาอยู่ท้ายแล้วเอาเก้าเข้าหลักร้อยอาจจะอยู่ของปีที่แล้วอาจจะสี่หนึ่งสี่เก้าหนึ่งก็ได้แบบนี้ก็ได้นะ
ครับ
นะ ผมไม่ชอบเท่าไหร่แต่ว่า
ต้องเขียน
มันต้องเขียนเพราะหนึ่งมัน มันยืนยันได้ว่า คนสิบเก้าคนน่ะ
อืม
เราวัดกันมัน เราจะไปค้นอะไรมันจะออกเราไม่รู้แต่ว่าคนเขาเรียงกันสิบเก้า สิบเก้าคนนะ
ครับ
แต่ว่าศูนย์หนึ่งเก้าเขาออกไปแล้วใครที่ฝันว่าเพื่อนเก่า เจออะไรเก่าๆนี่ผมว่าเลขเก่าตัวนี้คือตัวเป้าอาจจะมาพลิกเป็นเก้าหนึ่ง
อืม
ไปตามรูปนะไปตามรูป คือเราวิจารณ์ไปตามรูปดีกว่ามันจะชัด ถ้าออกเก้าหนึ่งผมก็เล็งไปที่แปดเก้าหนึ่งกับสามเก้าหนึ่งละ ผมเล็งไปแบบนี้ ถ้าออกแปดมาแค่ตัวเดียวผมก็เล็งไว้อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยววันหลังค่อยเขียนนะ